Good morning ครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องtรถส้มนะครับหลายๆคนก็อาจจะ เห็นปกคลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าเราจะไปไหนกันนะฮะใช่แล้วครับผมเรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่เขาคิชกูฏนะครับผมรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏนะฮะตอนนี้เป็นเวลา 6:55 น.นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ฉะเชิงเทราแล้วนะ ก็เราออกจากบ้านที่นนทบุรีนะครับมาตอน 5:50 ตอนนี้ก็1ชั่วโมงผ่านไปนะครับผม 6:55 นะฮะไปครับเราก็จะ ตอนนี้เรากำลังจะ มุ่งหน้าไปที่วัดพลวงเลยนะครับผมตอนแรกกะจะเดินขึ้นไปนะครับแต่ว่า คิวจองเต็มนะครับผมเราก็เลยมา โอ้แม่น้ำสวยดีนะฮะ ก็เดี๋ยวระหว่าง จากนี่ไปจันทบุรีนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการจองคร่าวๆนะครับผมก็คืออย่างแรกเราต้องจองผ่านแอปก่อนนะครับผมแอป Q นะฮะ QQ นะครับผม แล้วจากนั้นเราก็เลือกไปที่ Event นะฮะ แล้วก็จุดคิวรถไหนเราก็เลือกเอานะครับผมหรือว่าจะเดินขึ้นก็ได้ก็หลังจากที่จองแล้วนะครับก็ก่อนเดินทาง72 ชั่วโมงนะครับเราก็ไปตรวจ ATK โดยเภสัชหรือแพทย์ก็ได้นะครับผมเพื่อที่เราจะเอาใบรับรองเนี้ย มายื่นที่หน้างานนะครับผมเราเท่าที่ผมเห็นนะเราไม่สามารถตรวจ ATK ด้วย ตัวเองหน้างานได้นะครับผมถ่ายรูปอะไรเงี้ยไม่ได้คือต้องมีเภสัชหรือแพทย์รับรอง ออกใบรับรองผลการตรวจมาให้นะครับผม ก็คือ มันจะมีลิงก์บอกอยู่ว่า ร้านขายยาร้านไหนหรือว่าโรงพยาบาลที่ไหนนะครับ รับแบบว่า ตรวจแล้วก็ออกใบรับรองให้นะครับเขาก็จะไป อัปโหลดขึ้นระบบหมอพร้อมนะครับผมเราก็เอาหน้าตรวจ ATK หมอพร้อมเนี่ย ไปยื่นที่หน้างานได้ นะครับผม ก็นี่ก็จะเป็น คร่าวๆนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปที่วัดพวงเลยนะครับ เราไม่น่าจะแวะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวเช้าที่นู่นเลย <laughs> นะครับ ถึงก็น่าจะประมาณ 10-11 โมงนะ ผมจองไว้เที่ยงนะครับผม พยากรณ์อากาศมันบอกว่าวันนี้จะร้อนนะ ส่วนพรุ่งนี้ฝนจะตกนะครับผม ก็เห็นมันครึ้มๆนะครับ เราไม่รู้ว่าฝนจะตกวันนี้เลยหรือเปล่านะฮะ ตกก็ดีนะ ไม่ร้อน <laughs> ไม่ตกก็ดีนะครับผมไม่เปียกนะฮะ อันนี้เราอยู่ที่ถนนหมายเลข 315 นะครับ ตอนนี้เราเข้าเขต ระยองแล้วนะครับผม ก็เหลืออีกประมาณ 89-90 กิโลนะฮะ เราก็จะถึงวัดพลวงนะครับ จะหาแวะกินข้าวใกล้ๆวัดเลย แต่ไม่แน่อาจจะแวะกินในวัดเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะตรงไปทางจันทบุรีนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนสุขุมวิทแล้วล่ะนะครับผม ถนนหมายเลข 3 นะฮะ แยกเขาดินนะครับผม โอ้ยแค่ 60 กิโลนะครับผมเราก็จะถึงแล้ว ใน GPS มันบอกว่า 1 ชั่วโมงนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จันทบุรี โอเคครับผม เราเปลี่ยนแผนนะครับ ไปชมวิวริมทะเลเมืองจันทร์ก่อนนะครับผม คือเรานัด จองคิวเขาคิชกูฏไว้ตอนเที่ยงนะครับผมก็เลย <laughs> คือพอดีเราออกเช้าไปหน่อยนะครับผม จะขับมาเรื่อยๆนะครับแต่ไม่รู้มันจะถึงเร็วขนาดนี้นะกะแต่แบบว่าขี่รถชิวๆเพลินๆนะฮะแต่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปชมวิวก่อนนะ หาดเจ้าหลาวหาดคุ้งวิมานนะฮะ ถนนเฉลิมบุรพาชลทิศนะฮะตอนนี้9 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชมยังไม่มีแดดเลยนะ ถึงแล้ว จุดชมวิว โอเคครับผมหลังจากเราชมวิวมาครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกินกันก่อนนะครับผมจากนั้นก็มุ่งหน้าเขาคิชกูฏเลยนะครับผม อันนี้เส้นทางไปเขาคิชกูฏแล้วนะครับผมอีก14 กิโลนะครับ15 นาทีเราก็จะถึงแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 10:17 น.นะ แถวนี้เย็นดีนะ บรรยากาศดี ต้นไม้เยอะดีนะครับ เราน่าจะอยู่เขตอำเภอเขาคิชกูฏแล้วนะครับ อีก 7 นาทีนะครับ 5 กิโล นี่ครับผม ภูเขาอันยิ่งใหญ่ <laughs> น่าจะเป็นทิวเขาแบบลูกนี้แหละนะครับผมที่เราต้องขึ้นกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปวัดพวงนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราถึงวัดแล้วนะครับผมเราก็รอคัดกรองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไป ที่คิวรถนะครับผม
สองคน
นี่คือบัตร เป็นใบคิวรถนะฮะ
บัตรไฟฟ้าให้แกลูกค้าลงเลย
ครับจากตรงนี้เอาน้ำขึ้นได้อย่างเดียวนะครับผม มีบริการเสลี่ยงนะครับ ครับจากนี่1 กิโลนะ ครับอันนี้ จุดแรกแล้วนะครับผม ก็คือพระนอนนะครับตรงนี้เขาเริ่มหอบแล้ว <laughs> เดินมาไม่ถึง100 เมตรเลยนะครับผม มาช่วงนี้ก็ดีหน่อยนะครับผมไม่มีคนเลย ไม่ค่อยมีคนนะครับผมแต่ก่อนนี่มาคือแบบโอ้โหแย่งกันขึ้นนะฮะเบียดเสียดกันนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับดู <laughs> เงียบกริบนะ ถือเป็นโอกาสดีครับผม ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับผมที่เขาคิชกูฏนะฮะ น่าจะใกล้ถึงแล้วนะครับผมว่าน่าจะได้ครึ่งทางละ เดินต่อเรื่อยๆครับ มาตอนกลางวันตอนแรกคิดว่าจะร้อนนะครับ ก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะเพราะว่าไม่มีแดด แถมยัง เกิดได้ ไปครับอีกน่าจะอีกนิดเดียว เย็น สบาย นะครับ ช่วงแคบๆอีกช่วงหนึ่งนะครับผม ทางขึ้นประตูสวรรค์นะครับ โอ้ยังมีหมอกอยู่เล็กๆนะครับตรงนู้นไม่ไกลนะครับผมว่า แต่ว่าถ้าเดินช่วงคนเยอะๆอาจจะทำให้เราเหนื่อยได้นะ คือแบบ หายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ผมก็ หอบแล้วนะ ถึงแล้ว โอ้หมอกเต็มเลย มีหมอกเต็มเลยครับ นี่ขนาดเที่ยงวันนะ โอ้โห สุดยอด
หยิบคนละคู่นั่นแหละค่ะคนละคู่นะจ๊ะ
ไปครับหลังจากเรากราบสักการะรอยพระพุทธบาทเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
พวงเงินพวงทองเราจะทำมากทำน้อยไม่เป็นไรหรอกเป็นสัญลักษณ์ของความกตัญญูทำบุญให้พ่อให้แม่เจ้าค่ะนะครับ
เราก็จะลงแล้วนะครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 12:40 นาทีนะครับ
แผ่นทองนี้เราไปปิด โอ้
ก็เราอยู่บนนี้เป็นเวลา
จะลงซะแล้ว
40 นาทีแล้วนะครับผมเราก็ว่าจะ
เชิญเจ้าค่ะ
ลงแล้วนะครับผมคือตอนแรกอะคิดว่าจะ
แล้วก็เอาใบ แต่งใบโพธิ์
เสร็จช้ากว่านี้นะครับ
แล้วก็บูชาที่หน้าองค์พระพุทธ
ก็เลยเผื่อเวลามาเยอะหน่อยนะครับแต่เผอิญคนไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับเลยเสร็จเร็วนะฮะ
น้องให้เด็ก
ครับใช้เวลาไม่เยอะเท่าไหร่นะไม่ค่อยมีคนเลย ก็เป็นโอกาสนะครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคนเยอะนะก่อนหน้านี้ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้ขึ้นนะครับผม เมื่อประมาณ3 ปีก่อนนะก่อนโควิดนะครับ คือแบบคนเยอะมากตรงที่คิวรถนะฮะคือแบบ คนมืดฟ้ามัวดินมากๆนะฮะโอ้โหผมแบบมาถึงตี 3ใช่ไหมประมาณตี 3แล้วก็เที่ยงวันนะยังไม่ได้ขึ้นเลยนะครับผมเนื่องจากโอ้โหคนเยอะมากเป็นแบบ คูณพันคูณหมื่นจากตอนนี้เลยนะครับ ผมก็เลยยอมแพ้นะครับครั้งนั้นกลับบ้านไปไม่ได้ขึ้นนะครับก็เลยตั้งใจเอาไว้ว่าในชีวิตต้องมาสักครั้งนะครับผม ในที่สุดเราก็ทำได้นะครับผม <laughs> คนไม่ค่อยเยอะด้วยนะถือว่าเป็นโอกาสดีของเรานะครับแล้วก็ไม่ร้อนด้วยนะครับผมลมเย็นมากเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะถึงคิวรถที่ขาลงแล้วนะครับที่กำลังจะลงไปนะเหมือนฝนจะตก <laughs> ไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะแต่ว่าพยากรณ์อากาศบอกว่าพรุ่งนี้ฝนตกนะวันนี้ไม่ตก ก็ไม่น่าจะโดนนะเพราะเรากำลังจะกลับแล้วนะครับผม ตอนนี้ลงมาแล้วนะครับผมก็ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงครึ่งนะครับเราใช้เวลาขึ้นประมาณ1 ชั่วโมงครึ่งนะครับผมขึ้นน่าจะขึ้นตั้งแต่เที่ยงนะฮะ
ก็สมดังใจปรารถนานะครับผมครั้งแรกในชีวิตกับเขาคิชกูฏนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะไปพบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนสวัสดีครับก็วัดพวงก็จะใกล้กว่าวัดกระทิงนะครับถ้าเป็นคิวรถกระทิงก็จะไปจอดที่วัดกระทิงนะครับแล้วก็นั่งจากวัดกระทิงมาวัดพวงแล้วก็ ขับเลยขึ้นไปอีกนะครับก็ช่วงนี้คนไม่เยอะก็แนะนำให้มาเที่ยวนะครับผมคนไม่เยอะมากนะครับบอกตรงๆเลยคือแบบว่าดีมากนะ คือมันช่วยทำให้เราเว้นระยะห่างได้นะครับ